คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมไปดูละครทีวีบ้านเรานะครับแล้วคุณผู้ชมติดอกติดใจนะครับจะเลือกนางร้ายนะครับสมมติว่ามีคนบอกว่า เอามุตาแต่ไม่มีเอามุนินแทนได้ไหมอาจจะได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไปกินข้าวต้มกับอาจารย์ปีเตอร์กัน อยากจะสั่งเป๊ปซี่นะครับคงไม่มีใครก็บอกว่าเอาโค้กแทนได้เปล่าแต่จะมีคนบอกว่าตอนนี้เอาเป๊ปซี่รุ่นใหม่แทนได้หรือเปล่าเป๊ปซี่รุ่นใหม่มันคืออะไร
โอ้โห S S Cola คุณรู้จักบ้างเปล่า S Cola
ยากไปหรือเปล่าอันนี้ ขอวิจารณ์นะ
S E S T
เอสโคล่าผมอาจจะคิดว่าเป็นน้ำยาปลุก
S
อารมณ์ทางเพศหรือเปล่าเอสโคล่าอันนี้ผมไร้เดียงสา ผมไร้เดียงสาเอสโคล่าคืออะไรเอสโคล่า
คือแบรนด์ที่ 4 แล้วตอนนี้สนุกสนานมาก
ตอนนี้กันว่ามีบิ๊กโคล่า
มีบิ๊กโคล่ามีเป๊ปซี่ มีโค้กแล้วก็มี
โค้ก
S Cola เนี่ยพรีเซนเตอร์ 3 คนใครลอลัม
หล่อล่ำปั้มง่าย
บี้เดอะสตาร์
ไม่ดุสกา
โตโน่
ปั้มไม่ง่ายแล้วสองคนนี้
ไมค์
ไม่โอ้โหแต่ละคนนี่มี target ชัดเจนเลยว่า มีความเป็น exaggerate มีความเป็น
ทั้งนั้นแสดงว่าคือการที่เขาดึงพรีเซนเตอร์ 3 คนที่เป็นผู้ชายล้วนแปลว่า
เขาต้องการทำ ธุรกิจน้ำดื่มกับเพศ
หญิงก่อน
หญิงก่อน
เพราะหญิงเป็นเพศที่สามารถเปลี่ยนอารมณ์ หรือเปลี่ยน branding switch branding ได้ง่ายกว่า
ได้ง่าย
นะเห็นไหมว่ากระบวนการทางการตลาดเขาแจ๋วทีเดียวนะ ทีนี้มันน่าจะดูตรงนี้ว่าเอ้ยแล้วใครตกลงในสี่แบรนด์นี่ใครจะอยู่ใครจะไปล่ะ เรามาทายกันดีกว่า
ผมทายว่าน่าจะเป็น ค่ายที่บอกว่าดีที่สุด the best of the best
เป๊ปซี่ดีที่สุดเหรอ
เพราะเป๊ปซี่ไม่ดีที่สุดเราสองคนดีที่สุด
อ่ะ
โค้กเนี่ยยังไงก็มีความแข็งแรงอยู่
อุ้ย
บิ๊กโคล่าก็ประมาณว่าขี่ม้าล้อมแบบขี่ม้าเรียบค่ายปิดป่าล้อมเมือง
ผมประหลาดใจและเราน่าติดตามดูนะ เพราะว่ากลายเป็นว่า 3 ค่ายเนี่ยรุกหนักในขณะที่คนที่ควรจะรุกหนักที่สุดกลับไม่รุกอะไรเลย คือเป๊ปซี่ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวในตลาดเลยนะครับ โค้กตอนนี้ออกโฆษณาชุดใหม่เลยนะ ใช้น้องแพนเค้กใช่ไหมครับเต็มไม่หมดเลย แล้วก็มี โปรโมชั่นเต็มเบียดไปหมดบิ๊กโคล่าไม่ต้องพูดถึงตอนนี้พาไปดูบอลพาไปทำอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยนะครับ
เน้นลูกฉับฉวยตอบโต้
นั้นบิ๊กจริงๆตอบโต้แล้วก็บิ๊กเขาคือเพราะว่าเขาดึง
แต่
market share ที่สูงสุดมาแล้วนะฮะแล้วเขาก็พยายามจะรักษาตัวนั้นนะโค้กใช้จังหวะนี้ตีเป๊ปซี่อย่างรุนแรง นะครับและทีนี้เหลือไอ้ตัวสุดท้ายนะฮะคือ S เนี่ย
เสริมสุข
S เสริมสุขก็มาใช่ไหมครับนะแล้ววิธีตอนนี้ S มาแรงมากมาแรงมากมาด้วยครับ คือ เสริมสุขเนี่ยเขาเป็น bottler เขาเป็นผู้ผลิตให้กับเป๊ปซี่รายก่อนนะฮะเขาบอกเขาจะรับขวดทั้งหมดของเป๊ปซี่คืนเอง ตรงนี้ผมว่าเป๊ปซี่พลาดท่าอย่างรุนแรง เพราะว่าในขณะที่เขารับขวดคืนจากตลาดทันทีใช่ไหมครับเขาก็สวิตช์เป็น S ทันทีเลย และด้วยความสัมพันธมิตรเนี่ยพันธมิตรที่เขามีกับร้านค้าอยู่นานแล้วเขาก็เติมสต็อกได้มหาศาลเลยตอนนี้
มันเป็นจังหวะสวน
ถูก
มาเป็น moment หนึ่งอะเนอะแต่เป็นไปได้ไหมอาจารย์ปีเตอร์กันว่า
นะฮะ
เป๊ปซี่การที่เขาไม่ขยับอะไรเนี่ยถ้ามองถอยออกมาแล้วมองเข้าไปการที่เขาจะมั่นอกมั่นใจไหมว่าฉันคือแบรนด์ระดับโลกหรือก็มั่นใจไม่ได้
ก็นั่นแหละครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่น่าคิดและน่าติดตามดูนะครับผมเชื่อว่าเรื่องหนึ่งนะครับนักการตลาดเนี่ยนะครับ นะผมขอใช้คำนี้รุนแรงหน่อยนะครับนักการตลาดคือนักฆ่า
นั่นคือนักค้าเหรอ
นักฆ่า
นักฆ่างั้นก็ต้อง
นักฆ่าเลย
ไปคิดดูนะว่าเป็นยังไงนะ
เพราะว่าคุณจะปล่อย เวลาแม้แต่ชั่วเสี้ยววินาทีไม่ได้เลยเพราะถ้าคุณไม่ฆ่าเขา เขาฆ่าคุณ